เออ เอ้ย เอ้ย ฉันได้ นายดู นายได้เห็นคลิปใน TikTok ตกดังๆ บ่ เฮ้ย เห็นดิ ที่มันเป็น skibidi dip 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 ใช่ไหม ที่มันเป็นโถส้วมอ่ะ เออ ใช่ โคตรตลกเลยอ่ะ เนื้อเรื่องโคตรเข้มข้นเลยอ่ะ แต่มันเป็น Netflix movie อ่ะ เคยว่าในคอมเมนต์อ่ะ เออ ใช่นะ ใช่ใช่ เออ ว่าแต่อะไรอยู่ด้านหลังนาย มันคล้ายๆโถส้วมเลยอ่ะ ฮะ โอ้ นั่นมันตัวบ้าอะไรวะเนอะ Skibidi dop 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 yes yes ดิบดิบ skibidi dop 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 yes yes skibidi dip dip เฮ้ย มันทำอะไร โอ้ หยุดเลย ไอ้ส้วมเนี่ย ไอ้ส้วมนั่นมันตัวจากใน TikTok ปะวะ ไม่รู้อ่ะ เออ ว่าแต่เจ้านี่มันมีเป้าหมายอะไรกันแน่เนี่ย Skibidi dom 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 yes yes โอ้ เฮ้ย แกนะแก ลองดูชักโครกมาในเรื่องไหม มันเลือกตายทีอะ ดึงเลย โอ้ย เย้ เออ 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 ได้ผลจริงด้วย โอ้ เจ้าชักโครกนี่มันตายไปแล้ว ใช่ น่าจะตายไปแล้วแหละนะ นั่นสิดิ นั่นสิ เดี๋ยวก่อนนะ นายคิดว่าเราควรสำรวจไอ้ชักโครกนี่ไหม ควรอยู่นะ เออ เดี๋ยวฉันดูให้ก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลยอะ มีแต่คราบเลือด แต่ไม่ใช่คราบเลือดดิ ไม่มีอะไรนอกจากนั้นนะ ฮะ อะไรเนี่ย นี่มันอะไรวะเนี่ย เฮ้อ โอ้ โซ่มันกำลังจะตูดเกิน Skibidi dom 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 yes yes อ๋อ อะไรกันวะ แกนะแก อ๋อ ติ๊กแกดอมดอมดอมเดมเดม ดิบดิบ